Messenger แจ้งเตือนแคปหน้าจอเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์จากเพจ iPhone iOS Thailand นะคะ Messenger นะคะจาก Facebook หรือ Meta ที่ปรับโฉมใหม่ในปีนี้นะคะ ตอนนี้มีอัปเดตขึ้นมาก็คือสามารถแจ้งเตือนได้ถ้าเราถูกแคปหน้าจอนั่นเองค่ะ แต่การใช้งานนะคะไม่ใช่ว่าใน Messenger ปกติเนี่ยจะแจ้งเตือนแต่มันจะเป็นในการแชทแบบลับนั่นเองนะคะ หรือว่าการเข้ารหัส encrypt นั่นเองนะคะ ก็ต้องเข้ารหัสทั้งสองฝั่งนะ จากเดิมนะคะก็คือเราสามารถพิมพ์ข้อความแล้วก็ตั้งเวลาได้นะคะว่าเราจะให้ข้อความนี้หายไปนะคะ หลังจากที่ถูกเปิดอ่าน กี่วิก็ได้ 5 วิ 10 วิ 30 วิ 1 นาที 2 นาที 5 นาที 10 นาที หลังจากที่ปลายทางเปิดอ่านแล้วนะคะ ข้อความก็จะทำลายตัวเอง เหมือนในหนังเลยใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นการใช้งานตามปกติที่การเข้า encrypt นะคะ จะสามารถลบข้อความออโต้แบบนี้ได้นะคะ ล่าสุดนะคะก็จะสามารถแจ้งเตือนถ้าเราถูกแคปหน้าจอนะคะ บางทีข้อความหายไปแต่ว่าถูกแคปไปก่อน การที่เราสร้างแชทลับขึ้นมานะคะ บางครั้งเราต้องการคุยอะไรที่ต้องการให้มันหายไปอะแต่บางคนก็อยากจะเก็บเอาไว้ก็เลยจะแคปหน้าจอเพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ คือถ้ามีการแคปหน้าจอเนี่ยจะแจ้งเตือนในแชทนั้นทันทีนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะออกมาให้เราได้ลองใช้งานกันนะคะ ก็ทยอยอัปเดตให้ผู้ใช้งานทั่วไปสามารถใช้งานได้นะคะ เพิ่มไฟล์ GIF นะคะ แล้วก็พวกอีโมจิไอคอนต่างๆนะคะ สามารถใส่สติกเกอร์ใส่อะไรลงไปในลูกเล่นของตัวแชทลับนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แชทปกติยังไม่แจ้งเตือนนะจ๊ะ ก็คือจะแจ้งเฉพาะในส่วนที่เราเข้าไปในแชทลับนั่นเอง วิธีการเปิดเข้าใช้แชทลับนะคะ ก็เข้าไปที่แชทที่เราต้องการพูดคุยด้วยนะ แล้วก็กดที่ชื่อของเขาด้านบน จะมีฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมาก็คือว่าเป็นไปที่แชทลับนะคะ ก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยค่ะ ก็คุยกับใคร ตอนนี้ยังไม่แจ้งเตือนทยอยอัปเดตนะ บางคนอาจจะเปิดมา เอ้ยทำไมของเขาไม่เห็นมีแจ้งเตือนเลย ลองเล่นแล้วมันไม่แจ้งเตือน กำลังทยอยอัปเดตนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละ ก็จะใช้งานได้ทั่วโลกค่ะสำหรับใครที่ใช้งานการแชทแล้วแบบต้องการให้ข้อความมันหายไป หรือว่าอาจจะชัวร์ที่สุด ก็ลองเปิดใช้งานตัวฟีเจอร์แชทลับนี้ดูนะคะ น่าจะตอบโจทย์หลายๆท่าน บางคนก็บอกโหลำพังแค่ตามจับผิดก็จะแย่อยู่แล้ว ยังมีแชทลับ แล้วก็แบบข้อความหายไม่ได้อีกอะไรอีก เยอะแยะมากมาย อันนี้เมย์แนะนำว่าการที่เราตามนะ เมย์บอกตรงๆว่ามันตามได้หมดหรอก เพราะนอกจากตัวแชท Messenger มี LINE มีสารพัดแอปอีกอะอยู่ด้วยกันแบบไว้ใจกันอันนี้ดีที่สุดนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกด Favorite Page ไปด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ iPhone iOS Thailand มี TikTok ด้วยนะ อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ